สบายดีพี่น้อง
วันนี้สิพาพี่น้องมา
กลพาน
<laughs> มาก้นพานแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดปวกเนาะพี่น้องเห็ดปวกพานหรือว่าเห็ดปวกแดงเนาะ
พอกับพวกเขาอีกแล้วพี่น้อง
เจอกันเยอะ
เห็ดปวกเนาะมีเนาะ
ในป่าหน่อไม้เนาะพี่น้อง มาหาหน่อไม้เจอเห็ดปวกพี่น้อง
นี่เนาะ
นี่หน่อไม้ไล่กันพี่น้อง พ่นอยู่เนาะ เก็บเห็ดกันก่อนนะ
นี่ นี่พี่น้องนี่
นี่เนาะ
โอ้ออกไปนี้เลยเนาะ หากระจิพ้นพี่น้องนี่
กำลังกำลังออกพี่น้อง สังเกตดีๆเนาะ ดอกสีอาจสิ
เห็ดปวกพานพี่น้อง
ดอกอาจสิบกค่อยใหญ่ปานใดเนาะพี่น้อง
บางคนก็อาจสิบ่ฮู้จักเลยนี่เนาะ
เป็น เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องแต่ละชื่อเห็ดปวกพานปวกเห็ดปวกแดงเนาะ เห็ดปวกพานปวกแดง กำลังออกเลยพี่น้อง จะดอกตุ่มๆเลย
จูมคักอันนี้
ดอกก็
นี่พี่น้อง
ใหญ่บางดอกก็น้อยเนาะ อืม
บรรยากาศมื้อนี้ก็
อยู่เข้มหวยเนาะ
อยู่แคมห้วยเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในดงเนาะ ป่าแคมห้วย
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
พออีกแล้ว ใช่เบิดแล้วบ่
ยังครับยังครับมาครับครับครับ ปึ๊บปึ๊บ
ในใน
โอ้
โอ้ซึ่งหน่อไม้ก็กำลังพ้นเลยพี่น้อง นี่เนาะ
ไม่ทั้งปวกไม่ทั้งเปียกนะพี่น้อง
หน่อไม้ไล่พี่น้อง คักขนาด
ลุ้นกันว่าสิได้หลายสิได้น้อยเนาะมูย
นี่ บุยขึ้นมาพี่น้อง
นี่หักซ้ำ
เอา
ปวกก็เต็มอยู่เนาะ
โอ้ เปื้ออยู่ในมันเข้าไป
กำลังพ่นพี่น้อง หากระสิโผล่พ้นดินออกมาเนาะ กำลังพ่นเลย กำลังออกกำลังออกเนาะ โอ้ยดูนี่กลายมาแล้ว โอ้เสียมกันยาวอ่ะ ลุ้นกันว่าสิพอแกงบ่เนาะพี่น้อง กำลังพ่นกำลังอันนั้นเลยเนาะพี่น้อง
กำลังคักเลยพี่น้อง แถวนี้ดอกโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยเนาะ
เสียมมาเป็นยาว
ดามเสียมเกือบสองวาพี่น้อง
ซึ่ง พื้นที่คับแคบเนาะแต่ว่าเสียมเอายาวเปิด
หมุนเข้ามาเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ แม่นบ่เนี่ย
แม่นแม่น
แม่นแล้วเนาะโอ้ เป็น บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดเนาะ ซึ่งดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ
จุ่มๆพี่น้อง แซ่บๆเนาะ
เก็บเห็ดนำกันพี่น้องมื้อนี้ เห็ดโปะเห็ดโปะ หรือว่าทางบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดปวกหยังกะ
คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะ
คอมเมนต์บอกได้เด้อ
บางทีก็เอิ้นบอกคือกันเนาะ
ส่วน แม่นเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละเมืองก็เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้อง ถึงบ้านค่อยเอิ้นว่าเห็ดปวกพานหรือว่าเห็ดปวกแดงเนาะ เนาะ
นี่พี่น้อง โอ้ ดูคักกันนี้พี่น้อง ซึ่ง ตอนนี้มีเสียมดวงเดียวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กะ
โอ้ออกล่ามเลยพุ่นเลยเด้อพี่น้อง
เลย
เห็นปลายริบๆริบๆอยู่นี่
ทีมผู้เดียว ออกทั่วไปเลยพี่น้องทางนั้นเนาะ ซึ่งมันหากระพ้นน้อยๆพี่น้อง
แม่น
แนมบ่คักอาจสิบ่เห็นเนาะ หากะสิ
คอย
จิ้มยับไปยับไปเนาะ
โอ้
หาไปเรื่อยๆ
โอ้ สวยเลยพี่น้อง
อึ๊บ นี่พี่น้องโอ้ กำลังพ่นขึ้นมาเลยนี่
มารอบแรงเลยพี่น้อง มาสิมาหาหน่อไม้เจอเห็ดปวกพี่น้องว้าย
คนดวงดีพี่น้องเอ้ย
นี่หมานหมานพี่น้อง ไปทางใดก็หมานเนาะ
ไปกับพานเนาะ
ไปกับพานต้องหมานอยู่แล้ว เจอพานไป
<laughs> เจอพาน
พวกพาน พานอยู่ในดินพี่น้อง อันนี้ก็แม่นต้วน โอ้ย
โอ้แต่มาจอบอีกรอบสองจะว่ายังสิพออยู่เนาะ
มื้ออื่นนี่ยังได้อยู่พี่น้องเพราะว่าเฮ็ดหาก็ออกเนาะยังพ้น
มันห่างกับพ้นนี่เนาะ
โต โตพระท่านในวิทย์ดินก็มีเนาะ หากะสิลัง กำลังอันปลุกปลอขึ้นมาแต่ดินเนาะพี่น้องตอนนี้ปืดเขี่ยหาจึงเห็นเนาะ ว่าดอกหากระพ้นขึ้นมาจากดินเนาะนี่นี่ ไอ้คือก็มีนะพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ นี่
นี่เนาะ
นี่นี่ เห็นบ่นี่เนาะ
นี่
กำลังแตกเหอะพี่น้อง
โอ้
กันเลย
หากระสิพ้นวันนี้จักว่าเนาะ
หากระพ้นมานี่แล้วพี่น้อง
อึ๊บ นี่เนาะ หักไปแล้ว
ดินไปแล้ว นี่
นี่ โอ้ได้ของแซ่บอีกแล้วพี่น้องมาแรงนี่
แสบแสบอีกแล้วพี่น้อง
ได้แกงเห็ดโปกอีกแล้วพี่น้อง
ว่าว่างนี่มันเป็นดินดากเนาะพี่น้องมัน เห็ดดอกเห็ดอาจสิบ่ค่อย ใหญ่สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะเพราะว่าดินดากมันอันนั้น ถ้าเป็นดินทรายนี่ก้านมันสิยาวเนาะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ลึกเนาะ แต่นี่มันเป็นดินดากดำเนาะ
แม่
มันอยู่ตื้นดอกจะสิบ่ค่อยใหญ่เนาะพี่น้อง
นี่พี่น้อง
แต่ก็ถือว่าใส่ได้อยู่พี่น้อง
อยู่นี่ก็มีเนาะ นี่ โอ้อยู่นี่ดอกงามเลยนี่
พี่น้องคักคัก
ยับไปเรื่อยๆพี่น้อง พุ่นละ ฮอตปุ๊พี่น้อง แล้วเฮาสิหมุนเข้าไปได้บ่บัดนี้โอ้
ว้า
แนมเข้าไปในในเพื่อนหลาย
มีเบิดพี่น้องนี่ อุ้ยกำลังออกเลยพี่น้อง
คักคักพี่น้อง
โอ้ยยันแต่เหยียบน้ำกับพ่อพูดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดยังออกบ่เบิดเนาะนี่
นี่พี่น้อง
โอ้ยนี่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 
โอ้
หากระพ้นดินขึ้นมาพี่น้องโอ้ย มาแล้วเฮางานนี่มาแล้ว <laughs> เบิ่งเบิ่งแปลงพื้นที่กันพี่น้อง เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ย หอยก็มีอีก
นี่พี่น้อง โอ
พุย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 
้ย โอ้ ยังเอาบ่ได้นะ นี่พี่น้องนี่ นี่
เก็บเลยพี่น้องเก็บเลย พี่น้องนี่ มีแต่ดอกตุ่มๆเลยเนาะพี่น้อง ดอก
ลายเติบแล้วพี่น้อง
ดอกบ่ใหญ่กะ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าเห็นอะไรมันบ่ใหญ่
<laughs>
ใจก็จะได้ดอกใหญ่งามแล้วเนาะแต่ว่ามันบ่ใหญ่บ่งามกะสำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องสำนี้ก็ถือว่าหมานแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วสำนี้ก็
เสร็จแล้ว
แซ่บละแซ่บละ ของธรรมชาติแซ่บเสมอพี่น้อง นี่ดอกตุ่มๆเลยพี่น้องนี่
โอ้คักคักขนาด
งามเลยพี่น้อง
ถ้าพอในดินทรายนี่แห้งคือสิคักพี่น้อง
โอ้ดอกเพิ่นสิอวบเนาะถ้าเพิ่นออกบนดินทราย
สัมปมือปมือเลยเนาะ
แม่น ดอกเพิ่นสิอวบก้านเพิ่นนี่โอ้ย ยาว
โอ้กลิ่นนี่หอมซุยเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
หมดมาซะเนาะมาจอดกันไป เป็นทีจะหกเนาะ ว่าอยู่ใน อุ้มโกหน่อไม้ไล่เนาะ โอ้
โอ้โห
ย
โอ้ลงไปหอดปู
โอ้ยพี่น้อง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 อือหื
โอ้
องามเลยลูก ยาวเลยพี่น้องนี่ แถวนี้เนาะกำลังตุ่มๆเลย
จุ๋มพี่น้องจุ๋ม
จุ่มจุ่มจุ่ม
<laughs>
จุ่มจุ่มเลย
โอ้ได้ทีนี่
นี่นี่
โอ้คักอันนี้ นี่
นี่ ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ ยาวไปยาวไป
บุยขึ้นมาพี่น้องนี่ เอากำบัดดึงเอาเลยเนาะนี่ สุดเลยตัวนี้
ไปเลยพี่น้อง นี่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เก็บเห็ดนำกันเนาะ
เก็บเห็ดทำกันพี่น้อง
นี่ซึ่งบอนนี่บอนเป็นบอนที่ มันเคยออกทุกปีเนาะพี่น้อง
นี่
ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็เคยเอาดีไซน์ก็ไปเจาะเบิ้งนี่เด้อพี่น้อง บางเทื่อมันออกเนาะบ้านพ่อแม่พี่น้องก็ได้ ซึ่งทั้งนี้ออกเลยพี่น้อง
กินแล้วทางนี้
กินแล้วกินแล้ว
แซ่บแล้วมันแรงนี่พี่น้อง
ฮ่าฮ่าฮ่าปล่อยพานเลยพี่น้องแมลงไง
ก้อยพานก้อยพาน โอ้ในลายเติบได้พี่น้อง นี่
เตะละเนาะ
หลายเติบเลยเนาะ ยังโมเบิร์ดเนาะตอนนี้
ยังไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง
นี่ดอกนี้พี่น้องโอ้ยหักจัง นี่นี่อยู่นี่ก็มี
ว่ามัน เครือหลายเนาะหางไม้หลายเนาะพี่น้องค่อนข้างสิเอายากเนาะ ดอกสวยๆเลยครับ ดอกงามเลย
ยิ้มเพลินๆพี่น้อง
ดอกเล็กดอกน้อย ตะมุตะมิอยู่
เป็นตะแพงเท่าล่ะ
มา มา เก็บเห็ดนำกันพี่น้อง นี่ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ละ ใกล้สิหมดละ <laughs>
เห็ดตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
หักเนาะ
บางหมู่ก็ใหญ่บางหมู่ก็น้อยเนาะ
แม่น
โอ้ถ้าพอหมู่ใหญ่นี่แห้งสิคักพี่น้อง
โอ้ย แห้งสิคักพี่น้อง ถ้าบนได้สมบูรณ์ก็ออกหลายเนาะดอกใหญ่
มองได้ดินงามดินอ่อน
แม่น มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่กันเนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ก็หม่นแล้วพี่น้อง
อยู่ป่าไม่ไล่พี่น้อง
แม่น กล้องกอไม้ไล่เลยพี่น้องถ้าเบิ้งไม้ไล่นี่พังไปพี่น้อง
<laughs> ปบบ่ทันพี่น้องเอ้ย
จะไปทางใดแหละ สุดคือหัวนี่มีแต่ไม้ไล่พี่น้อง ให้มันไล่นี่พังไปวะดิ จะขี่พากันไปทางไหนแหละมัน
สิบ่ได้หมดมะน้ำนี่บ่พี่น้อง
จังว่าอยู่เด้อนี่อุ้ยลามลงมาพี่ แต่ว่าพื้นที่หกเนาะ
นะ
หกได้กับแฟนได้พี่น้อง
อึ๊บ ยับไปอีกพี่น้องยับไปอีก โอ้ นี่ มีดอกน้อยเนาะ นี่ ลองเจาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมองพี่น้องเคยเอาแต่ละปี
แม่น
บางที อาจสิได้ของแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ได้หลายได้นี่
หลายเติบพี่น้อง พอได้
พอแกงอยู่พี่น้อง
พอได้อ้ออยู่เนาะ งานนี้ก็ถือว่าผ่านพี่น้อง มันคือเก่า
มันคือเก่าพี่น้องผ่านอีกแล้วงานนี้ <laughs>
โอ้ยหักดอกหลุดไปเลย ดอกหลุดออกไปกันนี่ อุ้ยดอกหลุดออกไปอีกแล้วพี่น้องนี่ยะเอากัน
เหลือเหลือแต่การพี่น้องนี่
กันก็ถือว่าสวยๆเนาะนี่ กรอบๆพี่น้องก๊อกๆเลย
<laughs>
เบิดละบ่บาน
สงสัยเด้อ
เบิดละบ่ คือเบิดไว้แท้
เบิดแล้วพี่น้อง
เบิดทีบ่พี่น้อง ออกข้างนอกกันก่อน
ไป ออกพี่น้องออก มาพี่น้อง ต่อต่อ ได้หมดออกมาจากหันเนาะ
ต่อบ่เอาเดี๋ยวมันจะตอด
<laughs> มาเก็บอีกอยู่วังนี้เนาะ
เครื่องมันออก หอบกอหน่อไม้เนาะพี่น้อง
บริเวณแถวเงา ไม่ไล่
บ่ละบ่
คือ
น่าจะ เบิดไปทีหม้อแล้วนะพี่น้อง
คือสิเบิดแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ
ว่า
โอ้หน่อไม้ไล่กับพ่นงามแบบนี้พี่น้อง นี่
แม่
เบิดละพี่น้อง นี่ผลงานเนาะ ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ดีดิพี่น้องนี่ นี่ดิสนะอุ้ย
เอา
ตาบังไว้พี่น้องนี่ มีอยู่นี่ นี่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 โอ้ย
ยังมีต่อพี่น้องยังมีต่อ
ยังยังยังนี่
โอ้
มามามา ยังพอได้ตื่มอยู่พี่น้อง
ว่าสิเบิดแล้วพี่น้องเลย นี่ โอ้หักสุดเลยตอนนี้ โอ้ถ้าดอกง่ายๆไปนี่เบิดนี่โอ้เต็มถุงยางเลย
งามเนาะพี่น้อง
เบิดคักบ่บัดนี่ฮะ
เบิดคักระบบบาด
อยู่ใส่อีก
แม่มาหาช่วยกันพี่น้องยังอยู่หวังได้นี่หน่อไม้ก็เอา คือว่าหมานเนาะพี่น้องเพราะว่าที่ลงมาหาหน่อไม้ไล่เนี่ยเนาะเข้ามาเป็นกอแรกเลยเด้นี่พี่น้อง บ่ได้เข้ามากะเห็นเฮ็ดพอดีเนาะเลยประทันไปหาหน่อไม้นี่พากันเก็บเฮ็ดก่อนเลยพี่น้อง
หมานหมานพี่น้อง
กระตากันยังบ่ทันได้เนาะหน่อไม้ก็นอแรกเลยเด้
นี่เนาะเอาแหกหมานพี่น้องนี่
แอกหมานแท้ก็ถือว่าหมานแล้วเนาะพอเขาได้เฮ็ดนี่
ไป
นี่
รีวิวดู
นี่ นี่มีแต่ดอกจุ่มๆเลยนะพี่น้องนี่ นี่มีแต่ดอกจุ่มๆเลยนี่โอ้เกือบโลพอได้นี่พี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าพอได้แกงแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ผ่านแล้วงานนี่ อ่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้า พี่น้องมักถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อพี่น้องเด้อ
แมน อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ
แน่นอย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องนี่สำหรับคลิปนี้ก็มันๆพี่น้อง